เหล่าลูกเสือของพี่ระราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ เกียรติ ระ ต้องไม่ช้าเลย ร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการ
เรา ของพี่ระรา ทนงอาจ สมัคร
กองเป็นหัวหน้ากอง
สามัค
กำกับลูกเสือ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร ได้นำผู้กำกับลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีกองผสม
มี
มากระทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ นายครับ
ร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
ในโอกาสแรกนี้นะครับขออนุญาตเป็นประธานพิธีนะครับได้เปิดสวนดอกไม้นะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขพระเจ้าแห่งชาติ เดี๋ยวเชิญครับ สวัสดีครับ
พวกเราจะรักรวมกัน
นายคมรัตการศรีเลยคำรองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณ
เราลูกเสื
และ
อ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ
สามัญกองตรง
เราจะรักรวม
ลูกเสือสามัญแสดงรหัส
ตลอด
ด้วยเกียรติของข้าพี่น้องลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่แสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง
เสือเนตรนารีทุกท่าน
พวกเรา
ในวันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม ลูกเสือเนตรนารี ในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้
เหล่าลูกเสือ ของพี่ระ
ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม ขวา ปัด
สมัคร พวกเราจะรักรวมกัน สัมพันธ์ตลอด
ตามด้วยนะครับกองลูกเสือสามัญใหญ่กองที่สองนะครับตามมาด้วยผู้กำกับ พันศักดิ์นะ รองผู้กำกับสนิทนะครับกองลูกเสือมีสิบข้อ ก็แต่นะครับลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก นะครับลูกเสือสามัญเนตรนารีสามัญใหญ่กองที่สองนะครับตามมาโดยผู้กำกับ
ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเลื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือ ของพี่ระรา ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญ รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเรา